รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
Amarin Tiwi.
วันนี้คาบเรียนศิลปะ ครูพาทุกคนมาที่สนามหญ้าเพื่อให้ทุกคนลองวาดรูปธรรมชาติกันนะคะ เอาล่ะทุกคน ลงมือวาดได้เลยค่ะ
วาดรูปธรรมชาติเหรอ จะวาดรูปอะไรดีนะ
น้ำมนต์ลองวาดรูปต้นไม้ต้นนั้นดูไหมอะแล้วก็มีฉากหลังเป็นท้องฟ้า
ก็ดีนะ เดี๋ยวน้ำมนต์จะลองวาดดู แล้วนโมล่ะ จะวาดอะไรเหรอ
นโมว่าจะวาดรูปผีเสื้อเกาะอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้น
ภาพวาดของนโมต้องออกมาสวยแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเราแยกกันไปวาดรูปเนาะ
คุณครูครับนโมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ได้จ้ะนโม
อ้าว เอ๊ะ ตะกี้วางพี่เพนนี่ไว้ตรงนี้นี่นาฮะ ฮะ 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 เออ น้ำมนต์น้ำมนต์แย่แล้ว ทำยังไงดีอะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอนโม
พี่เพนนี่หายไปไหนไม่รู้อะน้ำโมวางไว้ที่สนามหญ้าก่อนไปเข้าห้องน้ำอะกลับมาก็ไม่เจอแล้ว
เอ๊ะหรือจะมีคนแอบหยิบไป งั้นเราแยกกันไปตามหาเถอะ
รถถังใช้ปากกานี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงใช้ไม่ได้ ปากกาอันนี้ของนโมเหรอ
ใช่ใช่ปากกาของน้ำโมเองเป็นปากกาด้ามโปรดที่คุณยายให้ไว้เป็นของขวัญน่ะต้องขอโทษด้วยนะที่ให้ใช้ไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกนะโม รถถังผิดเองที่ไปหยิบมา เห็นว่ามันวางอยู่ที่สนามหญ้า ไม่รู้ว่าเป็นของนะโมอ่ะ
ว่าแต่รถถังไม่มีปากกาวาดรูปหรอ
รถถังลืมเอาปากกาวาดรูปมา เฮ้อ แล้วแบบนี้จะวาดรูปส่งครูยังไงเนี่ย
งั้นรถถังรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวน้ำโมหาปากกามาให้ เกือบความลับแตกแล้วครับพี่เพนนี่ อ้าวน้ำโมหรอกเหรอฉันก็นึกว่าเป็นเพื่อนของเธอซะอีก เมื่อตะกี้ตกใจแทบแย่เลยต้องแกล้งทำตัวนิ่งๆไว้อะ น้ำโมขอโทษนะครับพี่เพนนี่เผลอวางจนมีคนอื่นหยิบไปอะ แต่คราวหลังอะต้องระวังตัวให้ดีเลยนะถ้ามีคนอื่นได้ฉันไปแล้วเอาไปใช้ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็แย่เลยอะนะ ครับพี่เพนนี่ต่อไปอะน้ำโมจะระวังให้มากกว่านี้ แล้วนี่มาทำอะไรกันที่สนามหญ้าโรงเรียนล่ะ วันนี้คุณครูให้ออกมาวาดรูปธรรมชาติอะครับแต่เพื่อนน้ำโมที่หยิบพี่เพนนี่ไปอะเขาลืมเอาปากกามาน้ำโมก็เลยจะขอพี่เพนนี่วาดรูปปากกาให้เพื่อนด้ามหนึ่งอะครับ ได้สิไม่มีปัญหาหรอก รถถังน้ำโมปากกามาให้แล้วนี่ไง
ขอบใจมากนะนะโม แล้วตะกี้ที่รถถังไปหยิบปากกานะโมมา ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรรถถังรีบวาดรูปเถอะเดี๋ยวเสร็จไม่ทันนะ
นโม สรุปว่าเจอพี่เพนนี่หรือยัง
เจอแล้วล่ะน้ำมนต์ตะกี้มีคนเผลอหยิบไปนะแต่น้ำโมได้พี่เพนนี่คืนมาแล้ว
ฮ่า โล่งอกไปที เฮ้ย น้ำมนต์ยังวาดรูปธรรมชาติไม่เสร็จเลย น้ำมนต์ขอไปวาดต่อกันนะ
จริงด้วยอะน้ำโมก็ยังไม่ได้เริ่มวาดรูปเลยมัวแต่หาพี่เพนนี่ งั้นเรารีบวาดรูปให้เสร็จกันดีกว่า
ของอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง เด็กๆไม่ควรไปหยิบมาโดยพลการ หรือหยิบไปโดยที่เจ้าของยังไม่ได้อนุญาตนะคะ
Amarin Tiwi.